ครับวันนี้ เป็นเย็นวันอาทิตย์ที่2พฤษภานะครับ ก็ ว่างๆนะครับช่วงโควิดนี้ก็ไม่ได้ไปไหนทำงานทั้งวันนะครับ บรรยากาศเย็นๆค่ำๆนะครับที่อู่ก็ประมาณนี้ครับเช็คงาน อยู่ ครับหลังจากลองมาแล้วก็มาเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับเบนซ์คันนี้ ก็มีอะไรบกพร่องก็จะต้องค่อยแก้ไขไปเพราะว่าเป็นรถเก่าวันนี้ก็จะ มาดู ลูกค้าบอกว่าอยากจะถอดไฟหน้ามาล้างนะครับ ก็ วันนี้ว่างๆก็จะทำคลิปให้ดูนะครับ แม่ เพลงก็ดังเหลือเกินเดี๋ยว เบาเพลงนิดนึงครับ
จนปัญญา จะหันหา ใคร มาใส่วัดนอนเรื่อยไป ฉันต้องร้องไห้เพราะใจวังเวง ชะตาเวียนวนได้เดินบนถนนนักเลง ขับกล่อม บรรเลงเลิก
ก็จะทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราถอดนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ไฟหน้านะครับเรา ถอดด้านในนะครับด้านในนะครับเนี่ยฮะด้านในเลยนะครับ มองเข้าไปตรงแก้มนะครับจะมีพลาสติกขาวๆกลมๆนี่นะครับหมุนตัวนี้ออกนะครับเอาไฟเลี้ยวออกก่อนนะครับ ครับพอไฟเลี้ยวออกปุ๊บแล้วก็มาแล้วครับแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับนะฮะถอดปลั๊กไฟออกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว พลาสติกล็อกเข้ากับ ขาไฟหน้านะครับ กับขาไฟหน้า นะฮะ คันนี้เป็น 190E นะครับน่าจะจอดหลายปีครับดู หนูเข้าไปเล่นลกลุงลังนะครับลกลุงลังหมดแล้ว แต่เราก็ จะทำการ ล้างก่อนนะครับเพราะว่าเอาเข้าไปในหอยข้างในไม่ได้นะครับก็ต้องล้างอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับก็จะถอดบางสางออกนะครับ แล้วก็จะล้างนะครับ นะฮะ มารอคิววางเครื่องนะครับเราก็ถอดออกนะครับแล้วก็หมุนเก็บที่เดิมนะครับที่สำคัญต่อไปก็น็อต เบอร์8นะครับ เบอร์8เนี่ย ถอดไฟหน้าจะมีน็อตเบอร์8อยู่ข้างบนเนี่ย2ตัวนะครับก็คือถอดตัวนี้ออกเลยนะครับเบอร์8นะฮะ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับซ้ายขวา ครับแล้วก็หมุนออกมานะครับถอดออกมา กลิป ทีนี้ก็ข้างล่างนะครับ ตระกูล124ตระกูล 190E นะครับจะมีตัวนี้นะครับ ไฟหน้านี่เป็นแก้วนะครับสามารถจะถอดมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ ตรงนี้นะครับพอคลายน็อตออกแล้วนะครับ ก็ดึงออกมาเลยนะฮะพอดึงออกมาก็ง้างตรงนี้จะเป็นตะขอเกี่ยวนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ตะขอเกี่ยวตัวนี้จะเกี่ยวกับตรงนี้ ทีนี้ตัวนี้เนี่ย มันหักไปข้างหนึ่งนะครับ อาจารย์นานทีนี้มันจะมียางรองกันกระแทกอยู่ตรงนี้ครับเราดึงออกมาเลยนะครับ ดึงมาเลยเนี่ยเราต้องทำความสะอาดทั้งหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะสกปรก ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับดึงออกมาเลยแล้วก็ล้างทำความสะอาดโหเห็นไหมฮะ ความสกปรกนะครับเราต้องมาล้างทำความสะอาดใหม่ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับมันจะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะครับด้านในนะครับใต้ไฟหน้าเนี่ย ด้านใน บางครั้งก็เป็นน็อตเบอร์8นะครับ บางครั้งก็จะเป็นน็อตไขควงนะครับเราก็ได้ทำการหมุนนะครับหมุนออกเลย ตัวนี้ไม่ต้องหมุนออกนะครับแหย่เข้าไปนะครับอ๋อนี่เป็นน็อตไขควงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับหมุนตัวนี้ไม่ต้องเอาออกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นน็อตเกลียวรูขยายนะครับ ขันพลาสติกไปเพื่อที่จะขยายให้ไฟหน้ามันติด นะครับ แล้วเราก็ยกออกมานะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดู มีมือเดียวโอเคนะฮะเนี่ยฮะยกออกมาเลย ยกออกมาปุ๊บนะครับ แจ็คด้านหลังเนี่ยฮะ แจ็คขั้วไฟหน้านะครับกับสายลมนะครับเห็นไหมฮะ ขั้วไฟหน้ากับสายลม น่าจะเห็นเนาะผมจี้เข้าปั่นนี้ละ แล้วก็ดึงออกเลยนะครับ ขยับขยับนึงดึงออกตรงๆนะครับ ขยับขยับดึงออกตรงๆ ครับออกแล้ว ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ทีนี้เขา อันนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับก็ยังมีที่จริงแล้วเอาออกแค่นี้มันก็จะออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันพิเศษอยู่เขาสอดสายไฟอะไรไม่รู้เข้าไปข้างในแล้วก็ นี่จะเป็นกิ๊บนะครับ แกะได้เลยนะครับ นี่ครับกดขึ้นมาข้างบนนะครับกดขึ้นมาข้างบนทั้งสองข้างเลยปึ๊บ แล้วก็เปิดฝาตัวนี้ออกมาฝานี้จะมีล็อกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสองอัน แหย่เข้าไปนะครับแหย่เข้าไปแล้วก็กดนะครับปึ๊บอย่างเงี้ยฮะ ออกมาวางอ๋อโอ้โห เห็นไหมฮะ เพิ่มไฟอันนี้ไปเพิ่มหลอดซีนอนมา หลอดไฟ100 วัตต์มานะครับเนี่ยครับ เพราะว่ามันไม่สว่างการที่เพิ่มวัตต์สูงแล้วใส่รีเลย์มามันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ครับไม่ครับ เห็นไหมฮะเนี่ยของเดิมเขา ขั้วของเดิมเขาจะมาตรฐานกว่าอันนี้เขาไปใส่มาเขาก็เลยสอดเข้าตรงนี้นะฮะ เราก็ โอ้โห คงจะละลายติดนะครับ เดี๋ยวเอากรรไกรถอดนะฮะเดี๋ยวกรรไกรถอด โอเคผมตั้งกล้องไว้นิดนึง ครับไม่ต้องห่วงครับเราตัดเลยครับปึ๊บ ชึบ อ้าวตัดเลยนะครับตัดขาดไปแล้วครับก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้วิธีแกะนะครับ วิธีแกะ นะฮะ นี่ครับกิ๊บ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะเรางัดขึ้นมานะครับงัดขึ้นมาทุกอันเลยนะฮะเนี่ยงัดขึ้นมาทุกอันเลยนะครับใช้มืองัดก็ได้ครับมันไม่แข็งนะครับ ที่เรามีอยู่นะครับงัดขึ้นมานะครับนี่ฮะ ให้มันพ้นขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ พอพ้นขึ้นมาทั้งหมดปุ๊บก็งัดรอบนะครับ งัดรอบๆเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะพองัดรอบๆปุ๊บ รอบปุ๊บรอบปุ๊บนี่ก็หมดแล้วนะครับ ที่เราน็อตที่เราดูเมื่อกี้นะครับที่เราดูเมื่อกี้มันอยู่ด้านล่างนะครับก็คือน็อตตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะน็อตตัวนี้ เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกสอดนะครับสอดเข้าไปในกิ๊บเนี่ยฮะเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมพอขันเข้าไปมันก็จะถ่างออกมานะครับ ถ่างออกมา กิ๊บตัวนั้นก็จะอยู่ในรูนี้ครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ พอแย่เข้าไปปุ๊บก็จะขันถ่างขึ้นมาเพราะนั้นเราไม่ต้องถอดน็อตออกนะครับเวลาเรายัดเข้าไปตรงๆแล้วขยับนิดนึง แล้วก็ยัดให้มันเข้าไปแล้วก็ใส่น็อตตัวบนนะครับวิธีประกอบนะครับประกอบย้อนกลับไปเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะแกะออกมา ให้ดูนะครับ นะฮะไฟหน้า แกะกิ๊บแกะกิ๊บนะครับแกะกิ๊บให้หมดเลย นะฮะ พอแกะกิ๊บหมดเลยนะครับด้านหลังด้วยนะครับปึ๊บนี่ด้วยฮะก็จะดึงค่อยๆดึงออกมานะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ ค่อยๆงัดออกมาเลยระวังโคมไฟกระแทกแตกนะครับ โอเค ทำให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ครับแกะเป็นชิ้นออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ กระจกนี้สามารถจะทำความสะอาดได้เลยนะครับ ล้างน้ำนะครับตามซอกตามมุมเนี่ยล้างได้เลยนะ อันนี้ก็ ไปพ่นได้นะครับมันมีสเปรย์โครเมียมนะครับพ่นได้นะครับ พ่นได้แล้วก็ยางนี้เราก็จะแกะออกมานะครับแกะออกมาล้างใหม่ นะฮะแกะออกมาได้เลยนะครับเนี่ยฮะ ล้างใหม่ นะครับ โอเควิธีแกะหลอดไฟนะครับ แกะหลอดไฟ นี่นะฮะกดลงนะครับกดลง กดเหลี่ยมลงแล้วก็เหวี่ยงมานิดนึงครับก็จะหลุดแล้วครับสองข้างนะครับนี่ เหวี่ยงมาก็ เอาออกมาได้เลยนะครับผม ฮะถอดหลอดไฟได้นะครับเปลี่ยนหลอดไฟไฟหรี่ นะครับง่ายๆครับล้าง นะครับหลอดไฟ ตัวนี้เหมือนกันครับ ไฟสปอตไลท์ก็ถอดกดกิ๊บล็อกนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีอะไรก็ว่ากันไป นะครับง่ายนะครับผม นะครับเพราะลูกค้าที่มาวางเครื่องนะครับ เราจะ ทำความสะอาดให้ทุกคันนะครับ ทำความสะอาดให้ทุกคันนะครับล้างใหม่นะครับทำสี อะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยครับสิ่งที่เราถอดออกมานะครับเวลาประกอบนะครับฝาตรงนี้นะครับ ติ่งฝาตรงนี้นะครับก็จะเสียบเข้า รูนี้นะครับ นะฮะไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะนะครับมีเบอร์8กับไขควงนะครับ ก็ทำงานชิ้นนี้สำเร็จแล้วนะครับนี่สอดเข้าอย่างนี้เวลากดล็อกก็ ดึงอย่างนี้ขึ้นเลยนะครับก็ล็อกเลย เนาะง่ายๆคงจะเข้าใจนะครับ บางท่านอยากจะทำสีทำอะไรหรือมาแต่งหล่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับสามารถทำเองได้นะครับแล้วรุ่นนี้แกะง่ายนะครับไม่น่าจะมีอะไรเสียหายเนาะ ครับนี่เราแกะเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ลูกค้าก็จะเอามา ให้เราเปลี่ยนเครื่อง 1JVVTI นะครับ แล้วก็ ว่างๆเราก็จะต้องรื้อนะครับรื้อล้อ เป็นชิ้นส่วนเก็บนะครับทำความสะอาดกว่าจะได้ประกอบขึ้นมาก็อย่าให้เป็นรถที่สมบูรณ์นะครับ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่เนาะ ครับผมครับวันหยุด ผมก็ ทำงานได้เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ ติดตามครับขอบคุณครับ